คุณกำลังฟัง PRD7Podcast
ทุกเรื่องราวที่ประชาชนต้องรู้ ทุกนโยบายรัฐที่ประชาชนควรรู้
กับรายการคนคุยข่าว ฟังข่าวง่ายๆใกล้ฉัน
โดย นิว สุธาวรรณ โอสถเจริญ
ถ้าเกิดว่าใครกำลังเผชิญนะคะกับภาวะฝนตกหนักน้ำท่วมแล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยต้องบอกว่าได้รับผลกระทบอย่างมาก ทีนี้ปภ.ค่ะเขาจะมีวิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัยในช่วงที่ต้องเผชิญนะคะในฝนที่ตกหนักฤดูฝนหรือแม้กระทั่งน้ำท่วมเนี่ยว่าเราในภาคประชาชนเนี่ยต้องมีการปฏิบัติตัวอย่างไรกันบ้างค่ะ การขนย้ายข้าวของแล้วก็การอพยพเนี่ยนะคะสิ่งที่ปภ.แนะนำทุกท่านก็คือว่าจะต้องมีการขนย้ายสิ่งของสำคัญไม่ว่าจะเป็นเอกสารส่วนตัวนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยนะจัดใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยต้องเป็นกระเป๋ากันน้ำด้วยนะคะนอกจากนั้นแล้วก็คือทรัพย์สินแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้จะต้องทำการยกขึ้นที่สูงเนาะใครที่จะพอมีแรงมีกำลังเนี่ยนะคะก็ต้องมีการยกสิ่งของพวกนี้เนี่ยขึ้นที่สูงใครมีบ้านชั้นสองก็ดีไปนะคะแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยบ้านชั้นเดียวแล้วกระแสน้ำมาแรงมากเนี่ยก็จำเป็นเนาะที่จะต้องทิ้งไว้แล้วก็เอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ก่อนหลีกเลี่ยงนะคะเพื่อไม่ให้สิ่งของต่างๆเนี่ยเสียหายกรณีตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมต่างๆถ้าแรงไหวนะคะยกขึ้นไปชั้นสองก่อนได้เลยเพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินของท่านค่ะทีนี้ไปดูกันต่อนะคะเรื่องของสัตว์เลี้ยงกันบ้างหลายคนบอกว่าเขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเนาะเขาเป็นเหมือนสมาชิกหนึ่งในครอบครัวของเราเลยนะคะสิ่งที่ควรทำสำหรับกรณีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็คือว่าควรที่จะอพยพไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะในพื้นที่สูงหรือว่าในพื้นที่ที่ไม่เสี่ยงต่อการถูกน้ำท่วมหรือว่าน้ำพัดพาไปนะใครมีบ้านชั้นสองเนี่ยก็ต้องอพยพขึ้นชั้นสองแต่ที่สำคัญนะคะถ้าสมมุติว่า ต้องเอาชีวิตตัวเองรอดก่อนจำเป็นที่จะต้องปล่อยนะคะสัตว์เลี้ยงเอาไว้ที่บ้านแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ที่สูงเนี่ยนะคะอย่าลืมทิ้งเป็นพวกอาหารเนี่ยให้เขาไว้ด้วยเนาะบางทีโอเคละไม่ได้ อันตรายจากน้ำท่วมหรอกแต่ว่าในภาวะขาดน้ำขาดอาหารเช่นเดียวกัน ไปดูในส่วนของยานพาหนะกันบ้างนะคะควรอพยพไปยังที่จอดรถที่ปลอดภัยแล้วก็หลีกเลี่ยงการจอดรถใกล้แนวน้ำท่วมเพราะบางคนเนี่ยนะคะบอกว่าอุ้ยตรงนี้ไม่ท่วมหรอกนะแต่วันดีคืนดีผ่านไปสองคืนสามวันต่างๆเนี่ยนะคะฝนตกลงมากระหน่ำ จากพื้นที่ที่ปริ่มน้ำกลายเป็นมีระดับน้ำที่สูงขึ้นแบบนี้เนี่ยนะคะรถยนต์ของท่านก็จะได้รับผลกระทบยิ่งถ้าเกิดว่ามีปริมาณน้ำที่เยอะจริงๆเนี่ยนะคะจะเห็นว่าหลากหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ย รถทั้งคันเนี่ยนะคะแม้ว่าจะมีน้ำหนักเนาะแต่โดนกระแสน้ำพัดพาไปได้ฉะนั้นนะคะต้องประเมินความเสี่ยงต้องหาพื้นที่ในการจอดรถที่ปลอดภัยเพื่อที่จะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับยานพาหนะของท่านนะคะ อ่ะไปดูกันต่อ กรณีนี้น่าสนใจแล้วก็อันตรายถึงชีวิตด้วยกรณีของกระแสไฟฟ้าแน่นอนค่ะพื้นที่ที่เต็มไปด้วยน้ำเนี่ยนะคะมีความเปียกชื้นนะคะเป็นสื่อสัญญาณของไฟฟ้าเป็นอย่างดีเลยฉะนั้นเนี่ยนะคะไฟฟ้าบางทีเกิดอุบัติภัยทางไฟฟ้าแล้วเนี่ยยากนะคะที่จะมีชีวิตรอดเนาะฉะนั้นในเรื่องของการตัดกระแสไฟฟ้าแล้วก็ปิดสวิตช์ไฟเนี่ยถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่ท่านอยู่นะคะที่บ้านเนี่ยเอาละแน่นอนแล้วว่าน้ำกำลังจะเข้ามาหรือว่าบางส่วนเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำเลยคือการตัดกระแสไฟฟ้าภายในบ้านเพื่อลดความเสี่ยงค่ะในการที่เราหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยเนาะตัวเปียกๆเนี่ยจะไปโดนกระแสไฟฟ้าทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้นะคะ ตัดกระแสไฟฟ้าอันนี้อย่างที่บอกเนาะเป็นวิธีที่สำคัญเพื่อป้องกันการเกิดเหตุไฟฟ้าช็อตจากน้ำท่วมนะคะโดยการปิดสวิตช์ไฟสับคัตเอาต์ลงมาเลยนะคะจะช่วยป้องกันไฟรั่วแล้วก็ลดความเสี่ยงจากไฟฟ้าช็อตในบ้านได้เพราะอย่างที่บอกค่ะไฟฟ้าเนี่ยเรามองไม่เห็น แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นพื้นที่ที่มีน้ำขังอยู่แล้วด้วยเนี่ยฮะหลายเคสหลายกรณีที่ มีผู้เสียชีวิตจากการเดินลุยน้ำนะคะจากการยกข้าวของในบ้านนี่แหละแล้วมีกระแสไฟฟ้ารั่วนะคะทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้ฉะนั้นห้ามมองข้ามนะถ้าเกิดเป็นพื้นที่เสี่ยงในบ้านเนี่ยน้ำไหลเข้ามาแล้วตัดไฟก่อนเลยนะคะต่อไปค่ะ การหลีกเลี่ยงเมื่อร่างกายเปียกชื้นนะคะอันตรายที่จะเกิดขึ้นอันดับแรกอย่างที่บอกเนาะอันตรายจากการสัมผัสไฟฟ้าหากร่างกายเราเปียกนะคะการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเสี่ยงมากเลยค่ะกับการที่จะทำให้เกิดไฟช็อตได้สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะก็คือเราจะไม่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในขณะที่ตัวเปียกนะทุกประเภทนะในขณะที่เรายืนอยู่ในน้ำหรือว่าแค่เป็นแบบพื้นที่เปียกๆแบบนี้ก็ไม่ควรเสี่ยงในการที่จะใช้กระแสไฟฟ้าในการเสียบปลั๊กในการปิดสวิตช์เปิดสวิตช์เนี่ยถ้าตัวเปียกนะมือไม้เปียกหรือว่ายืนอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำเนี่ยนะห้ามเป็นอันขาดเพราะอย่างนี้บอกว่าไฟฟ้าเรามองไม่เห็นเนาะบางทีชะล่าใจคิดว่าไม่เป็นอะไรปรากฏว่าโอ้โหเสียบปลั๊กเข้าไปไฟฟ้าช็อตเนี่ยอันตรายมากๆค่ะ ข้อต่อไปนะคะการหลีกเลี่ยงเข้าใกล้สายไฟและเสาไฟฟ้าอย่าลืมนะคะว่าในภาวะที่เราอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมเนี่ยบริเวณรอบเสาไฟฟ้าคือพื้นที่เสี่ยงเนาะที่อาจจะมีกระแสไฟฟ้า รั่วไหลได้นะเสี่ยงไฟรั่ว การเข้าใกล้สายไฟหรือว่าเขาเรียกว่าจุดนะที่เป็นที่ติดตั้งเสาไฟฟ้าเนี่ยถูกน้ำท่วมอาจจะเกิด ไฟฟ้าช็อตได้นะคะแล้วก็เกิดกระแสไฟรั่วไหลได้ การสัมผัสวัสดุที่เป็นสื่อนำไฟเนี่ยยิ่งมีความเสี่ยงสูงไม่ว่าจะเป็นพวก เหล็กต่างๆเนาะที่วันนี้พาดไปโดนเสาไฟแล้วอีกส่วนหนึ่งลงไปอยู่ที่ในน้ำเนี่ยเราไปยืนบริเวณนั้นก็เสี่ยงเช่นเดียวกันฉะนั้นนะ บริเวณที่มีเสาไฟเป็นไปได้อย่าเข้าไปเลยนะคะต่อไปค่ะ หลีกเลี่ยงกิจกรรมทางน้ำเช่น การจัดสัตว์น้ำในช่วงที่ฝนตกหนักๆเนาะการทำเกษตรในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมที่อันตรายเพราะว่า เราเนี่ยอาจจะสู้กับแรงน้ำที่มันไหลเชี่ยวไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายคือเราโดนน้ำพัดพาแล้วก็จมน้ำได้คือบางทีเนี่ยบางคนบอกว่าอีกหนึ่งเหตุที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนั่นก็คือว่า เราประเมินสถานการณ์ของความเชี่ยวของน้ำเนี่ยประเมินไม่ออกเนาะโอเคเรามองว่าเอ้ยน้ำเนี่ยมันน่าจะเดินฝ่าไปได้เราน่าจะขี่รถจักรยานยนต์หรือว่าขับรถเนี่ยฝ่าทางน้ำไหลไปได้แต่ปรากฏว่าพอขับไปได้พอขี่ไปได้หรือว่าพอเดินไปได้สักพักปรากฏว่าโอ้โหน้ำแรงไม่ไหวนะระดับน้ำสูงแล้วบวกกับน้ำที่แรงด้วยไม่ไหวโดนน้ำพัดพาไปแล้วก็อาจจะนำไปสู่การจมน้ำเสียชีวิตได้เช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ปภ.เน้นย้ำเนาะสำหรับคนที่อาจจะต้องเผชิญกับภาวะในขณะนี้นะน้ำท่วม ฝนตกหนักนะคะแล้วก็อันตรายที่มันจะมากับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ทีนี้ค่ะช่องทางนะคะในการติดตามข่าวสารแล้วก็ขอความช่วยเหลือ Facebook ค่ะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือจะให้ง่ายกว่านั้นนะคะสามารถแอดไลน์ไปที่ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม นะคะอันนี้ก็จะใช้การสื่อสารผ่านทาง ไลน์ เนาะ Official หรือสะดวกการโทร โทรไปที่สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ อันนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแจ้งเหตุร้ายขอความช่วยเหลือพื้นที่เสี่ยงต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องของ สาธารณภัยต่างๆสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการแจ้งเหตุแจ้งความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ปภ.นะคะมาให้ความรู้เนาะแก่พี่น้องประชาชนในการที่จะเตรียมรับมือรวมถึงการเผชิญเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะ
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast